สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็อยู่ช่อง TUTU Channel TV นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox เหมือนเดิม เกมที่ได้เรื่องในวันนี้ก็คือเกม Adopt Me เกม Adopt Me นั้นเป็นเกมที่เราสามารถเลี้ยงสัตว์ได้หรือเลี้ยงเด็กได้ แล้วเกมนี้เนี่ย ถ้าเราทำภารกิจที่สัตว์หรือเด็กของเราเนี่ยได้รับมอบหมายให้เราอ่ะ เราก็จะได้เงิน เช่น สิบสอง บาท แปด บาท หก บาท อย่างแบบนี้เป็นต้นนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่นเกม Adopt Me เดี๋ยวตูจะพามาพาเพื่อนๆมาเข้าเกม Adopt Me นะครับอ่าเราต้องกดตรงนี้ มันจะมีอัปเดตต่างๆในเกม เราเมื่อเราเข้ามาหน้านี้แล้วเราก็ต้องรอไปแป๊บหนึ่งจนกว่ามันจะขึ้นหน้าสีขาว หลังจากนั้นกด play มันก็มีจะมีเสียงตามแบบนี้ ตอนที่ตูอยู่ตอนนี้เป็นตอนกลางคืน แล้วเราสามารถเลี้ยงสัตว์ นี่สัตว์ของตูของคือปลาหมึก น้องปลาหมึก เดี๋ยว ถ้ามันหิวเราก็พามันไปที่ร้านอาหาร เช่นร้านพิซซ่า หรือก็จะทำพิซซ่าอยู่ตรงนี้เอง อันนี้แป้งพิซซ่าด้วย อันนี้ก็คือบ้านของเรา เราสามารถเลือกบ้านได้ ถ้าเรามีเงินเยอะๆ เดี๋ยวออกไปด้านนอกกัน ตอนนี้เป็นตอนเช้าแล้วนะครับ ตอนนี้เราสามารถเลือกสิ่งที่อยู่ในกระเป๋าของเราได้ อันนี้ก็คือกระเป๋าที่ อันนี้คือหมูสัตว์เลี้ยง pets อุ๊ย เจ้านี่บอกจะอาบน้ำ เราต้องเข้าไปที่บ้าน หลังจากนั้นมาตรงนี้ หลังจากนั้นพามามาอาบน้ำ อ่า เจ็ดบาท เราก็จะได้เจ็ดบาท หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท เราก็ถือว่าเก็บเงินโดยการเลี้ยงสัตว์ ถ้ามันหิวเราก็เอาพิซซ่าตรงนี้หรือจะไปที่ร้านอาหารตรงนู่นไกลๆเลย ถ้ามีเครื่องยนต์ก็ต้องเดินไปเสียเวลา ทีนี้เราก็อยู่ในบ้านของตู อันนี้ก็คือห้องน้ำเป็นผนังเป็นรูปหัวใจ ส่วนอันนี้ก็คือห้องนอน มีช็อกโกแลตไอซิ่งและโดนัท อ้าวอยากไปเรียนปะไป เจ้านี่มันหิว เดี๋ยวเราต้องให้อาหารมันโดยการ ให้แซนด์วิช ให้มันกินแซนด์วิชนะครับ ถ้าเราเข้าเกม ถ้าเราเข้าเกมทีหนึ่งเขาก็จะให้แซนด์วิชชิ้นหนึ่งให้เรา เรา เราก็ต้องหาอาหารเอง ที่ร้านอาหารก็มีพิซซ่า เดี๋ยวสำหรับวันนี้ เกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมหนึ่งที่ตูชอบแล้วมันก็สนุกมากเลยนะครับ เกมนี้ให้ห้าดาวไปเลย สำหรับใครที่อยากเล่นกับตูตูนั้น เดี๋ยวชื่อของตูมีชื่อว่า tututhesnake T U T U T H E S N A K E สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วอย่าลืมวันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ